สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำการดูค่าคอมมิชชั่นในแอปพลิเคชัน Youpik ให้เราเข้าไปในแอปพลิเคชัน Youpik กด Youpikker ปุ่มกลางด้านล่าง กดรายได้โดยประมาณเพื่อเช็คค่าคอมมิชชั่น ในช่องบนจะเป็นรายได้ทั้งหมดที่เราจะได้รับ บรรทัดถัดไปจะเป็นรายได้ที่รอยืนยัน รายได้ที่รอยืนยันจะเปลี่ยนสถานะเป็นรายได้ยืนยันแล้ว ก็ต่อเมื่อลูกค้าไม่มีการคืนสินค้าภายใน 7 วัน นับตั้งแต่วันที่ลูกค้ารับสินค้า ช่องนี้จะเป็นรายได้ที่ยืนยันแล้วทั้งหมด ส่วนช่องนี้จะเป็นรายได้ที่เข้าบัญชีธนาคารของ Youpikker แล้ว ช่องสุดท้ายจะเป็นรายได้ที่จะโอนให้ในรอบถัดไป และกดด้านล่างเพื่อดูข้อมูลเพิ่มเติม เราจะย้อนกลับไปด้านบนซ้ายมือ ให้กดรายได้โดยประมาณเพื่อดูค่าคอมมิชชั่นของสินค้าแต่ละชิ้น และเช็คสถานะของคำสั่งซื้อ ช่องนี้กดเพื่อดูค่าคอมมิชชั่นตามวันที่สั่งซื้อ เรามาทำความเข้าใจความหมายของแต่ละคำกัน คำว่ายืนยันคือค่าคอมมิชชั่นที่ได้รับแน่นอน รอจ่ายคือค่าคอมมิชชั่นที่รอดำเนินการ รายได้โดยประมาณคือ รอจ่ายบวกยืนยัน สุดท้ายนี้ถ้าลูกค้าซื้อสินค้าจากลิงก์ของเราแล้ว เราจะได้ค่าคอมมิชชั่นก็ต่อเมื่อลูกค้ารับสินค้าแล้ว และนับต่ออีก 7 วัน เพื่อให้แน่ใจว่าลูกค้าไม่มีการคืนสินค้า ทางด้านของ Youpik จะโอนเงินเข้าบัญชีของเราที่เราลงทะเบียนไว้ในระบบ Youpik เป็นโซเชียลคอมเมิร์ซอันดับแอปสุดฮิต Youpik โหลดเลย โหลดได้ทั้ง Android และ iOS สแกน QR Code เพื่อศึกษาข้อมูลเพิ่มเติม และสอบถามรหัสคำเชิญจากผู้ที่ส่งลิงก์ให้ท่าน เพื่อรับคูปอง 30 บาทฟรี กดติดตาม กดกระดิ่ง และพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป ขอบคุณครับ